สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านมาพบกับช่อง BDIT CHANNEL กันนะคะ วันนี้แนนมีสินค้า ไอ ที ดี ดี มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ และนี่นะคะก็คือเจ้าตัวโน๊ตบุ๊คที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Asus VivoBook สิบห้า OLED ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ แสดงสีสันที่แท้จริงด้วยหน้าจอแสดงผล Nano Edge เอฟ เอช ดี OLED ค่ะ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ มากับระบบเสียงที่ได้รับการรับรองจาก Harman Kardon นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ถือเป็นรุ่นที่หน้าจอสุดยอดแล้วก็น่าทึ่งมากจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะให้ค่าสีที่ตรงและสีสันสดใสมากเลยค่ะ เหมาะกับการดูหนังแต่งรูปมากเลยค่ะ ซึ่งตัว VivoBook ในซีรีส์นี้นะคะ หน้าจอ OLED ถือว่าเป็นตัวชูโรงมากที่ทำให้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีจุดเด่นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ มาดูภายนอกตัวโน้ตบุ๊กกันนะคะ ตัวเครื่องมาในสี IndieBlack ค่ะ แป้นพิมพ์นะคะเป็นแบบ Full Size แล้วก็มีแถม Number Pad ให้ด้วยค่ะ ใต้เครื่องนะคะมีพัดลมระบายความร้อนอย่างดีและ Touchpad มาในขนาดที่พอดีมากเลยค่ะ เป็นแบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวานะคะ ส่วนเจ้าตัว Enter นะคะ เป็นไฮไลท์ปุ่มสีเขียวทำให้ดูโดดเด่นมากเลยค่ะ ในส่วนของประกันนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ สอง ปี two years carry in plus perfect warranty ค่ะ ในส่วนของสเปคเจ้าตัว VivoBook สิบห้า นะคะ มาใน ซี พี ยู Intel Core i3 Gen สิบเอ็ด ค่ะ หน้าจอจะอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็นแบบ Full เอช ดี OLED ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเครื่องหรือโหลดอะไรก็ตามนะคะ รวดเร็วทันใจด้วย RAM สี่ กิก ค่ะ ดี ดี อาร์ โฟร์ และ SSD 512 กิก ค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะสามารถอัปเกรดเพิ่มได้ค่ะ ในส่วนของกล้องเว็บแคมนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ค่ะ ตัวเครื่องรองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็กราฟิกการ์ดนะคะ จะเป็นแบบ Intel ยู เอส ดี Graphics ค่ะ สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ จะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ สอง พอร์ตค่ะ แล้วก็จะมี ยู เอส บี สามจุดสอง หนึ่ง ค่ะ มี ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ต มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตด้วยค่ะ แล้วก็จะมี Card Reader นะคะสำหรับ Micro SD Card ค่ะ เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ Windows สิบ Home ค่ะ แล้วก็ Microsoft Student สองพั พันสิบเก้า แท้มาในตัวเครื่องเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสเปคเจ้าตัว Asus VivoBook สิบห้า OLED ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโน๊ตบุ๊กสำหรับการใช้ทำงาน ดูหนังแต่งรูปนะคะ แนนก็อยากจะแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะคะ แถมยังได้เทคโนโลยี OLED ไปใช้งานด้วย ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BDIT Channel ด้วยนะคะ และที่สำคัญซื้อสินค้ากับทางเรานะคะ มีบริการหลังการขายค่ะ ทางเราไม่ทิ้งลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรื่อง ไอ ที ไว้ใจ บี ดี ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม BDIT Channel นะคะ เพราะว่าเมย์จะนำสินค้า ไอ ที ดีๆ ข่าวสาร ไอ ที มาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ